สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลนะครับเวลาเดิมครับตอนนี้ก็ประมาณสัก เกือบหนึ่งทุ่มนะครับเรามีเมนูเด็ดเหมือนเดิมนี่ฮะมาดูใกล้ๆครับวันนี้ เมนูแบบทะเลทะเลทะเลก็มีชีวิตครับกุ้งครับ รสเด็ดครับน้ำจิ้มปลาร้ารสเด็ด อย่างนี้เลย ราดเลยครับนี่ เยิ้ม อย่างนี้เลย ยังไงครับเด็ดไหมครับ อย่างนี้ เผ็ดๆกันไป ปึ๊บ ไม่พอก็ อันนี้ มีผักด้วยครับนี่ฮะมี มะระครับมะระขี้นก มีแตงกวา แล้วก็มีอะไรเนี่ยเขาเรียกผักอะไรเนี่ย ขึ้นช่าย นี่ขึ้นช่าย มี ต้นคะน้าครับ เด็ดแน่นอนกรอบๆแช่เย็นมาแล้ว วันนี้ก็ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวขอชิมดู ก่อนอื่นก็นี่เลย ถ้าเรายังไม่พอ นี่ครับจิ้มนี้ไปด้วย น้ำลายไหลน้ำลายไหลน้ำลายไหล หวาน ทำด้วย มะละมะละ อย่างนี้ขอแบบ นี่ก็แล้วกันเนี่ยครับ เอาแบบ สะใจสะใจเลยเนี่ยซดเข้าไป พริกเยอะๆ นี่ เยิ้มๆพริกเยอะ สุดยอด คะน้า สุดยอดบอกได้เลย เผ็ดไม่พอ โอ้ย สุดยอดเผ็ดจริงๆ พริกประมาณ เกือบร้อยเม็ดอ่ะ เนี่ย สวรรค์ สุดยอด อืม มันเข้ากันมาก กับผักคะน้า เอาไปแช่น้ำแข็งหน่อย กรอบ จิ้มกันหนักๆเข้าไปนี่ กุ้งนี้เลย กุ้งนี้ก็ แกะให้มัน สวยๆนะนะครับแล้วก็เอาไปแช่กับน้ำแข็งน็อกกับ โซดา โซดาเย็นๆเนี่ยมันจะกรอบ นะครับหวานเลยล่ะ นี่ พวกคะน้านี่เข้ากันเลย อร่อย กินอย่างเดียว ขึ้นช่าย กุ้งแช่น้ำปลาครับหวานหวาน มะระ อ่อนๆ อืม ยอด ยาวๆไปคลิปนี้ ตามเคยครับวันนี้ก็เสนอเมนูกุ้งแช่น้ำปลา น้ำพริกเนี่ยเราก็ตำเองนะพริกขี้หนูมะนาว ผงชูรส อะไรอีกปลาร้า น้ำปลา ตาลปี๊บ แค่นี้จัดไป อื้อหือ แตงกวา โคตรฟิน จัดไปยาวๆครับ กุ้งนี่ก็ประมาณกี่ตัวเนี่ยเกือบยี่สิบตัวฮะ มาละ อืม ไป ยาก น้ำนึง เก๊กฮวย โอ้ย โอ้ย มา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  ไม่สะใจขอแบบ นี้ดีกว่า มาอย่างนี้ดีกว่าครับมาดูมาดู ที ดู ดูกันจะจัด เป็นไง เยิ้มเยิ้มกินเข้าไป อือ ตัวละคำ มาแล้วครับ นะครับเมนูวันนี้ก็คือกุ้งแช่น้ำปลา นะครับน้ำพริกนี่เด็ดมาก เผ็ดจัดจ้านเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด โอ้ย จัดไปครับตัวละคำครับ กุ้งตัวใหญ่ๆหวานๆครับเนี่ย เยิ้มเลยถ้าไม่พอราดแบบนี้ครับ นี่ครับนี่ นี่เลย นี่เลยครับนี่ หยุดไม่อยู่ ตามด้วย นะ ตัวสุดท้ายครับ เดี๋ยว โชว์ตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกินกันต่อครับนี่นี่เลยครับใครชอบเผ็ดก็ราดต่อ นี่จับกันไปหนักๆ ยอด วันนี้นะ อยากกินกุ้งแช่น้ำปลา มีกุ้งอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม นะครับ ก็เลยจัดเมนูมีพริกมีอะไรนะครับมีผัก เดี๋ยวจัดเมนูกุ้งแช่น้ำปลาให้ทุกคนได้ชมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเผ็ด เผ็ดมากๆ อร่อย หยุดไม่อยู่ครับเผ็ด หยุดไม่ได้ อืมเผ็ดทุกตัว คนอยู่นอกจอ ลุ้นแล้วลุ้นอีกจะหมดหรือเปล่า <laughs> โดยเฉพาะน้องปาย <laughs> สุดท้ายครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีคลิปไปเที่ยวไหนครับเมนูกินครับ ทำเองจัดเองอิ่มเองอร่อยเอง อืมตัวมันใหญ่ ครับ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ขออนุญาตหน่อย แซ่บอีหลีอร่อยมาก กินกันยาวๆอร่อยมากเลย อันนี้ ทำไงฮะ แตงกวา โชว์โชว์โชว์ โชว์เยิ้มๆหน่อย บอกได้เลยน้ำจิ้มนี่โคตรเด็ด ยอด ลากันไปด้วยภาพนี้ครับ ลากันไปด้วยภาพนี้ครับ อย่างนี้เลย ใครอยากกินไหมเนาะใครอยากกินไหมเนาะ ไปแล้วครับ